วิธีฟื้นฟูมือและนิ้วให้สวยเต่งตึง ลดเลือนริ้วรอย จุดด่างดำบนผิว ด้วยทรีทเมนต์จากธรรมชาติ และการนวดมือนวดนิ้วให้ดูอ่อนกว่าวัย มาเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่ 1 เตรียมน้ำมันละหุ่ง ถ้าไม่มีคุณสามารถใช้น้ำมันทาผิวตัวอื่นแทนได้ หยดใส่ถ้วยเล็กน้อย บีบมะนาวลงไปเพิ่มเล็กน้อย คนส่วนผสมให้เข้ากัน ขั้นตอนที่ 2 กำมือให้ผิวตึง เอาน้ำมันมาทาวนๆให้ทั่วมือและนิ้ว ทำอีกข้างเช่นเดียวกัน ขั้นตอนที่ 3 เอานิ้วสอดระหว่างนิ้วและนวดขึ้นลง ทำอีกข้างเช่นเดียวกัน เอานิ้วสอดเข้าหากันและดันนิ้วเข้าและดึงออก ทำสลับกัน เอานิ้วสอดเข้าหากันและเคลื่อนไหวมือเป็นคลื่น ขั้นตอนที่ 4 เอานิ้วหยิกผิวที่หลังมือให้ทั่ว ทำอีกข้างเช่นเดียวกัน หงายมือเอานิ้วโป้งนวดจากล่างขึ้นบน ทำให้ทั่วฝ่ามือ ทำอีกข้างเช่นเดียวกัน ขั้นตอนที่ 5 กำนิ้วแล้วหมุนวนๆดึงออก ทำทีละนิ้วจนครบ กางนิ้ว2นิ้วแล้วเอามาหนีบแต่ละนิ้วนวดขึ้นลง ทำทุกนิ้วให้ครบ ขั้นตอนที่ 6 กำมือเอาข้อนิ้วนวดวนๆที่ฝ่ามืออีกข้าง นวดให้ทั่ว จากหลังมือไล่ลงไปถึงข้อมือ ทำอีกข้างเช่นเดียวกัน เสร็จแล้วค่ะ ทำวันละ1เซตเป็นประจำนะคะ กดติดตามช่องสวยสุขภาพดีสำหรับเคล็ดลับดีๆจากธรรมชาติ